สวัสดีครับ กับผมทองดีครับ สวัสดีค่ะ หนูขาวน้ำผึ้งค่ะ เราทั้งสองคนจะพาเพื่อนๆ มาทำความรู้จักที่มาของวันวิสาขบูชากันครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชากันก่อนนะครับ วันวิสาขบูชา มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญทั้งสามเหตุการณ์ คือการประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน และวันนี้ยังถือเป็นการเริ่มต้นของพุทธศักราชด้วยค่ะ งั้นเราไปชมเหตุการณ์สำคัญสำคัญทั้งสามเหตุการณ์ โดยวันนี้ผมและน้องขาวน้ำผึ้งจะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปในช่วง แปดสิบ ปีก่อนพุทธศักราชกันนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ได้มาอยู่ในสถานที่สำคัญกันแล้วนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ในเช้าวันศุกร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ปีจอ เจ้าชายสิทธัตถะได้ประสูติแล้วที่พระราชอุทยานลุมพินีวัน ระหว่างกรุงกบิลพัสและกรุงเทวทหะ ทันทีที่ท่านประสูติ ท่านดำเนินด้วยพระบาทเจ็ดเก้า มีดอกบัวผุดรองรับ และท่านทรงเปล่งพระวาจาว่า เราเป็นเลิศที่สุดในโลก ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเรา และได้มีพราหมณ์ทำนายอีกว่า เจ้าชายสิทธัตถะมีลักษณะเป็นมหาบุรุษ และนี่คือเหตุการณ์การประสูติของพระพุทธเจ้านั่นเองครับ เราไปชมเหตุการณ์สำคัญต่อไปกันเลยนะครับ เช้ามืดวันพุธขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกปีระกา หรือเมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อนพุทธศักราช วันนี้เจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงกรอบด้วยพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ณ ใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์ โดยในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้เรียกว่า พุทธคยา แห่งรัฐพิหาร ประเทศอินเดียค่ะ ส่วนเหตุการณ์นี้คือ การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และในเหตุการณ์ต่อไปที่จะได้ชมเป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่สำคัญ คือการปรินิพพานค่ะ หลังจากที่ท่านได้ตรัสรู้แล้ว ท่านทรงออกประกาศพระธรรมวินัย และโปรดเวไนยสัตว์เป็นเวลา สี่สิบห้า ปี และเมื่อวันอังคารขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ปีมะเสง หรือ หนึ่ง ปีก่อนพุทธศักราช ท่านมีพระชนมายุได้ แปดสิบ พรรษา ก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ณ ใต้ร่มสารพฤกษ์ ณ สารวโนทยานของมัลลกษัตริย์ เมืองกุสินารา แคว้นมัลละ โดยปัจจุบันอยู่ในเมืองกุสินารา ประเทศอินเดีย
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ
หลังจากเราได้ไปชมเหตุการณ์สำคัญต่างๆกันแล้ว เราจะเห็นว่าเหตุการณ์ที่สำคัญทั้งสามเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นตรงกันในวันเพ็ญเดือนหก จึงทำให้ชาวพุทธเรียกการบูชาในวันนี้ว่า วันวิสาขบูชา ซึ่งแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนหก หรือวิสาขปูรณมี เป็นวันสำคัญสากลทางพระพุทธศาสนาของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก
และยังมีหลักธรรมที่ควรปฏิบัติอีกนะครับ นั่นได้แก่ ความกตัญญู อริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค และสุดท้ายนะครับ คือความไม่ประมาท
ทั้งนี้เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระพุทธเจ้า และเพื่อให้ชาวพุทธทั่วโลกได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญกุศล เนื่องในวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน โดยจะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ถือศีล ฟังธรรม ปล่อยปลา ถวายสังฆทาน และเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สืบมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้และความเข้าใจถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชากันมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ